สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดหมี่โคราชค่ะ ผัดหมี่โคราชที่วันนี้ได้ทั้งครบเครื่องและครบรสเลย จบเลยในจานนี้ค่ะ แล้วก็รสชาติที่ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว สูตรนี้อร่อยลงตัวมากๆ และวันนี้จะทำยังไง มีวัตถุดิบอะไรบ้าง มีอะไรมานำเสนอนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือต้นหอมค่ะ ผัดลงไปในกระทะเนี่ยจะต้องใส่ต้นหอมด้วย ใช้ประมาณ 3 ต้นค่ะ แล้วก็จะต้องมีตกแต่งด้วยใช้ต้นหอมเหมือนกันค่ะ ตกแต่งสัก 2 ต้นนะ วันนี้เราจะทำอยู่ที่ 1 เสิร์ฟมีอะไรบ้างนะคะ มีต้นหอมที่หั่นไปแล้ว แล้วก็มีตกแต่งมีไข่1ฟอง แล้วก็มีถั่วงอก วันนี้ใช้แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ น้ำเปล่าอย่างเดียวอยู่ที่ 3 ทัพพีหรือว่า 120 ml ค่ะ ต่อไปค่ะ ความอร่อยที่เราจะนำเสนอค่ะ พร้อมปรุงสำเร็จรูปเลย ก็คือผัดหมี่โคราชพิมายของลุงนายนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นต้นตำรับของผัดหมี่โคราช สูตรนี้จะใช้เป็นข้าวเจ้าทั้งหมด 100% เลย เส้นก็จะมีความเหนียวนุ่มนะ เส้นมีความไม่ติดกันค่ะ ทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ย เส้นก็ยังคงมีความอร่อยอยู่นะ สูตรนี้แอดมินลองทำแล้วนะคะ ลองทำรับประทานเองแล้วคือ work มากๆเลย มันจะมีอยู่ 2 เส้นนะสำหรับคนรักสุขภาพ ก็จะมีเส้นเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็เป็นข้าวเจ้า 100% ค่ะ ก็หน้าตาแบบนี้นะ ถ้ากลับด้านมาก็จะเป็นแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ผัดหมี่พิมายของลุงนายนะคะ ก็คือเป็นผัดหมี่โคราช ก็คือจังหวัดนครราชสีมานะคะ หาพบเจอสินค้านี้ได้ตาม CJ ตามเดอะมอลล์นะคะ หรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ หรือว่าใครอยากจะไปเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็จะมีเบอร์ติดไว้ เดี๋ยวยังไงแอดมินจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปค่ะ เพื่อนๆก็ไปหาดูหาจดได้นะ แล้วก็มาดูในส่วนของน้ำซอสเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นสูตรมะขามที่ปรุงมาอร่อยลงตัวแล้ว ในซองนี้ก็คือใช้แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวจบครบอร่อยค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มทำค่ะ ตั้งกระทะ เราก็ใส่ซอสลงไป ซอสแล้วสูตรเด็ดนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลย ติดแก๊สติดไฟค่ะ จากนั้นก็รอให้ซอสของเราเนี่ยเดือดขึ้นมาค่ะ แล้วก็คนสักเล็กน้อยนะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะ สูตรเด็ดแล้วก็เคล็ดลับของเขาก็อยู่ในน้ำนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมน้ำเปล่า น้ำเปล่าใช้อยู่ที่ 120 ml หรือว่า 3 ทัพพี ถ้าใครต้องการให้มันนุ่มๆขึ้นนิดนึง ให้เส้นนุ่มๆขึ้นหน่อย ก็เติมสัก 150 ml ค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็รอไปจนกว่าน้ำซอสจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตัดภาพมาที่น้ำซอสเดือดจัดๆแล้ว เส้นหมี่โคราชค่ะ สูตรที่ใช้ข้าวเจ้า 100% ใส่ลงไปค่ะ ต่อไปก็ใช้ตะหลิวค่ะ ยีให้น้ำซอสแล้วก็เส้นเข้ากัน ตรงนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ 3-5 นาทีนะ เส้นก็จะมีความนุ่มค่ะ และตรงนี้ถ้าใครขี้เกียจนะคะ จบครบเลยในซองนี้นะคะ อร่อยเลยไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะแล้วกลัวว่าจะปรุงไม่อร่อยรสชาติหมี่โคราชเป็นยังไง ความอร่อยอยู่ในซองนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ บางคนก็จะบอกว่าเอาหมี่โคราชไปทานกับส้มตำโอเค อันนี้ก็เข้ากันมากๆ บางคนก็ไม่ทานนะคะ ถ้าใส่ไข่ลงไปอีกเนี่ยมันก็จะรสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับผัดไทยนะ บางคนก็อาจจะใส่หมู3ชั้นลงไป บางคนขี้เกียจก็แค่ใส่ถั่วงอก หรือว่าใส่ต้นหอม ใส่ไข่แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ 1อิ่มพอดีเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เส้นเริ่มสุกแล้วดูดน้ำซอสเข้าไปแล้วเราก็ใช้ตะหลิวนะคะ ปัดเส้นขึ้นไปข้างบน จากนั้นตอกไข่ค่ะ 1เสิร์ฟใช้1ใบก็พอค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไป จากนั้นก็ใช้ตะหลิวค่ะ ยีไข่ให้แตกค่ะ ตอนนี้ไข่เริ่มสุกแล้วค่ะ ให้เราใช้ตะหลิวนะคะ เขี่ยเส้นลงมากลบไว้ที่ไข่ค่ะ ตรงนี้ใครไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ตีไข่รวมกันไปเลยก็ได้ค่ะ ระดับไฟที่ใช้นะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนก็ได้หรืออ่อนค่อนไปทางกลางก็ได้นะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ถั่วงอกแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป จากนั้นก็ผัดกลับไปกลับมาสักเล็กน้อยค่ะ ก็พอแค่ถั่วงอกสลดแล้วก็ต้นหอมสลดลงไปนะ ไม่ต้องไว้นานจนแบบถั่วงอกสุกมากจนเหี่ยวนะไม่ต้องนะคะ ตอนนี้ผัดหมี่โคราชที่ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว อร่อยครบจบในซองนี้ค่ะ สำเร็จรูปพร้อมปรุงรสได้เลยค่ะ แค่น้ำแก้วเดียวเท่านั้น เสร็จแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ถ้าใครที่ต้องการความง่ายๆ ไม่อยากปรุงอะไรเยอะยุ่งยากทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ แนะนำเลยหมี่พิมายหมี่โคราชของลุงนาย จบครบในซองเดียวค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดหมี่โคราชที่อร่อยครบจบในซองเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ